ระยะเวลาประมาณ 4 เดือน นับตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2568 ถือว่าเป็นช่วง 4 เดือนที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทอง ความรักความสุข ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีมีน และการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงส่งค่ะเป็นตำแหน่งของชัยชนะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมี อิทธิพลของดาวพระศุกร์ดาวศุภเคราะห์ดวงนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในวันที่ 28 มกราคมได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาเรียกได้ว่าการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ส่งผลส่งประโยชน์ที่ดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากและก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างนี้นะคะว่าดาวพระศุกร์ที่โคจรมาทับอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้เป็นจังหวะที่จะให้โชค3ชั้นส่งความเฮงให้คุณ3ต่อกันเลยทีเดียวโชคชั้นแรกชั้นที่1นะคะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตาโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนกัมมะเรือนการงานเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านจะมีการปรับขั้นเปลี่ยนตำแหน่งเกิดการเปลี่ยนแปลงในหน่วยงานหรือองค์กรและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้นะคะจะส่งผลเด่นต่อตัวคุณในแง่มุมของการทำงานบางคนมีจังหวะในการริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆบางคนได้ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียคอนเทนต์ต่างๆหรือเป็นจังหวะที่คุณมีพลังในการทำงานมีการกระตือรือร้นมีแรงฮึดสู้มีไอเดียใหม่ๆมีแนวคิดใหม่ๆที่จะมาปรับมาใช้ในการทำงานค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านก็ได้รับข่าวดีมีคนเกื้อกูลมีคนรักใคร่มีคนเมตตาเอ็นดูตัวคุณนะคะชาวมิถุนท่านใดที่เป็นลูกน้องบริวารระยะนี้จะเห็นได้ชัดค่ะส่วนใครที่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชางาน ก็จะเป็นช่วงที่มีลูกน้องบริวารหรือคนเก่งๆเข้ามาช่วย support งานของคุณนั่นเอง สำหรับเด้งที่2หรือโชคชั้นที่2ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในราศีมีนอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาในครั้งนี้ได้ตำแหน่งโดดเด่นเป็นมหาอุดค่ะซึ่งคำว่ามหาอุดนั้นเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับชัยชนะความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จเป็นตำแหน่งที่พูดถึงความสูงส่งค่ะสมัยจึงมองว่าชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นในแง่มุมของการทำงานจะมีความสำเร็จราบรื่นเรียบร้อยในแง่มุมของการเรียนการศึกษาคุณจะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดหรือหน่วยงานใดสิ่งที่คุณกำลังหยิบจับหยิบทำนั้นมันจะมีความก้าวหน้าและมีเรื่องราวของความคืบหน้าเข้ามาเกี่ยวข้องและชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดนะคะที่อยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันการประกวดการเปรียบเทียบหรือว่ารอคอยการประเมินในช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์มาเป็นมหาอุดในครั้งนี้ก็มีโอกาสเด่นชัดนะคะที่คุณจะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จในการประกวดหรือการแข่งขันนั้นๆชาวลัคนาราศีมิถุนคะไม่เพียงแค่การประกวดหรือชัยชนะที่คุณจะได้รับมานะมันเป็นเรื่องของการถูกยกย่องนะเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับชื่อเสียงมีคนสรรเสริญมีคนพูดถึงคุณในทิศทางเชิงบวกมากยิ่งขึ้นอาจจะมีคนชื่นชมคุณในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้หรืออาจจะมีคนมาขอคำแนะนำปรึกษาหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับเกียรติให้ไปทำอะไรบางอย่างที่มีหน้ามีตาหรือว่าเป็นการเชิดหน้าชูตาให้กับวงตระกูลเนี่ยค่ะมันหมายถึงเรื่องราวเหล่านั้นได้เลยนะคะเพราะการที่ดาวพระศุกร์มาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยมันโดดเด่นจริงๆสำหรับเจ้าชะตา ส่วนเด้งที่3หรือว่าโชคชั้นที่3ของชาวลัคนาราศีมิถุนที่คุณจะได้รับจากดาวพระศุกร์ที่โคจรยกย้ายมาในครั้งนี้นะคะก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนถือว่ามาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสบดีส่วนดาวพระพฤหัสบดีณปัจจุบันนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานะคะแล้วการที่ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสสลับเรือนกันแบบนี้เนี่ยตามหลักโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าเกษตรสลับเรือนซึ่งจะให้ความแข็งแกร่งให้ความแข็งแรงเทียบเท่ากับดวงดาวที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเลยทีเดียวดังนั้นทั้งดาวพระศุกร์และทั้งดาวพระพฤหัสบดีจะมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นมีพลังงานดีๆมากยิ่งขึ้นแม้ว่าดาวพระพฤหัสบดีจะอยู่ในเรือนวินาศนะคุณก็ไม่ต้องกังวลไป อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของคุณเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดไม่ถึงและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะเป็นจุดพลิกผันหรือจุดเปลี่ยนของดวงชะตาที่ทำให้คุณได้ริเริ่มสิ่งใหม่ก็ได้คุณอาจจะจบจากเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่คุณมองว่าคุณเคยพยายามแล้วทำมาอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วแต่ผลลัพธ์มันยังไม่ดีเท่าที่ควรคุณก็เลยจะริเริ่มสิ่งใหม่จังหวะนี้ค่อนข้างเหมาะนะคะดาวพระพฤหัสมากระตุ้นมีกำลังวังชาอยู่ในเรือนวินาศจบจากปัญหาเก่าๆจบจากสิ่งเก่าๆเคลียร์เรื่องราวเก่าๆสะสางสิ่งที่ไม่ดีเก่าๆให้ออกไปแล้วคุณก็เริ่มต้นเดินหน้าใหม่นี่แหละค่ะมันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาฟ้าเปิดนะส่วนดาวพระศุกร์ที่อยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนกัมมะถ้าเราจะพูดถึงการเริ่มต้นเรื่องของการงานหลายคนได้ริเริ่มกิจการใหม่ๆได้ต่อยอดงานนะคะได้ขยับขยายงานขยับขยายธุรกิจมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคค่ะแต่การต่อสู้หรือความเหนื่อยที่คุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทุ่มเทสรรพกำลังกายไปเนี่ยมันจะได้รับผลลัพธ์กลับมาเป็นอย่างดีเป็นผลลัพธ์ที่คุณพึงพอใจด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนคะระยะนี้คุณจะหยิบจับทำอะไรมันค่อนข้างที่จะส่งผลทำให้ตัวคุณนั้นมีความสำเร็จมีเสน่ห์นะคะแล้วก็การที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนกัมมะดาวพระพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศสลับเรือนกันแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณมีปัญญานะคะดาวสองดาวนี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่ปัญญาไม่เพียงแค่มีปัญญานะยังมีโชคด้วยมีคนสนับสนุน support ด้วยคุณจะสามารถเอาตัวรอดหรือมีไหวพริบปฏิภาณจากสถานการณ์คับขันได้ สามารถจัดการปัญหาต่างๆให้ทุเลาเบาบางลงไปอะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อตัวคุณอะไรที่เป็นความทุกข์ยากลำบากใจที่คุณเคยประสบพบเจอมามันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะสมัยไม่ได้หมายความว่ามันจะหมดไปในทันทีนะเพียงแต่บอกว่ามันจะค่อยๆคลี่คลายหายไปและดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยก็มาตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมจะอยู่ยาวไปจนถึงช่วงวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2568 เป็นระยะเวลา 4 เดือนค่ะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับอิทธิพลด้านบวกด้านดีด้านเฮงจากดาวพระศุกร์อย่างเต็มที่ดาวพระศุกร์เขาก็จะมีการโคจรเดินหน้าสลับกับถอยหลังอยู่ในเรือนกัมมะนะคะจะมีบางช่วงบางตอนที่คุณสะดุดเกี่ยวกับการงานบ้างมีเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคแทรกเข้ามาบ้างมีคนเพ่งเล็งจับผิดบ้างนะคะก็ให้คุณใจเย็นๆค่อยๆแก้ปัญหาเหล่านั้นไปทีละจุดและคุณจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าการกระทำทุกอย่างต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องต้องทำอยู่บนพื้นฐานของศีลของจริยธรรมไม่ออกนอกกฎนอกกรอบอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทา นะคะ แล้วการที่ดวงดาวโคจรอยู่ในสภาวะที่ผิดเพี้ยนนะต้องยอมรับว่าดาวพระศุกร์มีการสลับหน้า เดินหน้าสลับกับถอยหลังเนี่ยมันจะมีสภาวะของความผิดเพี้ยนอยู่ถ้าคุณยิ่งไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ดีมันก็จะทำให้เรื่องนั้นน่ะกลายเป็นยุ่งยากมากขึ้นเรื่องจากเล็กๆมันก็ใหญ่โตขึ้นจากที่ทะเลาะกันนิดหน่อยมันก็อาจจะลุกลามกลายเป็นคดีความประมาณนี้นะคะถามว่ามีสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังไหมดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาในครั้งนี้เนี่ยได้มาเจอกันกับดาวพระราหูนะคะซึ่งดาวพระราหูเนี่ยก็ได้สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะก่อนหน้านี้แล้วนะคะดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาวพระศุกร์และดาวพระราหูสองดาวนี้ตามหลักโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าเป็นดาวคู่แห่งความมัวเมาเป็นคู่ดาวแห่งความลุ่มหลงคุณอาจจะหลงผิดคุณอาจจะมองสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายคุณอาจจะติดอะไรมากจนเกินไปมี passion หรือชื่นชอบหลงไหลกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปนะคะดังนั้นสมัยจึงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนว่าให้เอาประโยชน์จาก2ดาวนี้ไปใช้ให้ดีไปใช้ให้ถูกทางมันจะมีคุณมีประโยชน์ต่อตัวคุณมากถ้าคุณเอาไปใช้ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นจังหวะที่คุณนั้นติดแฟนมากนะคะจน การติดเนี่ยมันกลายเป็นความหึงหวงเป็นความระแวดระแวงกลัวไปหมดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจีบใครชอบใครคุณอาจจะหลงเขาหัวปักหัวปั๊มคนรอบข้างเตือนก็ไม่ฟังญาติพี่น้องบอกอะไรก็ไม่ฟังอันนี้เป็นในทิศทางของความหลงไหลนะคะจนเกินไปต้อง balance อารมณ์ของตัวเองให้ดีแต่ถ้าคุณเอาดาวสองดวงนี้เนี่ยอิทธิพลของดาวพระศุกร์และดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่แห่งความลุ่มหลงมัวเมาไปใช้ให้เกิดประโยชน์คือไปใช้ในเรื่องของการทำงานมุ่งมานะในแง่มุมของการทำงานลุยในเรื่องของการหาเงินคุณจะตั้งใจมากคุณจะโฟกัสเกี่ยวกับการทำงานมากคุณจะใจจดใจจ่อมากและสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมิถุนสามารถใช้อิทธิพลของสองดาวนี้ในแง่มุมของการงานได้ดีเพราะว่าสองดาวนี้โคจรมาเจอกันในเรือนกัมมะ นะคะช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยากจะทำอะไรอ่ะคุณรักงานมากอ่ะ ใครชวนไปไหนใครชวนไปปาร์ตี้สังสรรค์ถ้าคุณมองว่างานคุณยังไม่เสร็จคุณก็จะไม่ไปคุณจะใจจดใจจ่อกับการทำงานมากเป็นพิเศษหรือใครอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาก็จะใจจดใจจ่อเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการบ้านยังไม่เสร็จโปรเจกต์นี้ยังไม่เสร็จยังไม่ส่งอาจารย์คุณก็จะไม่ทำอะไรอย่างอื่นจะมุ่งหน้าไปที่เรื่องเรื่องนั้นนะคะส่งผลดีนะมีสมาธิมีความใจจดใจจ่อโฟกัสของคุณดีเยี่ยมในช่วงนี้นะคะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้น้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะสิ่งใดที่ดีน้อมรับเอาไว้สิ่งใดที่ไม่ดีที่ต้องพึงระมัดระวังก็ขอให้คุณอย่าประมาทดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ